วันนี้เป็นวัน สำคัญ เป็นวันแม่ของชาติ 12 สิงหา ดังนั้นก็ถือโอกาสนะ ชักชวน นะพวกเราได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกัน ยิ่งยิ่งกว่าเก่านะ สำหรับญาติโยมที่ อยู่ที่บ้าน วันนี้นะถ้าไปวัดได้นะ ใส่บาตรได้เราก็ไปใส่บาตรที่วัด เดี๋ยวนี้เราสั่ง อาหารจากร้านต่างๆมากินที่บ้านได้ ถ้าเราจะสั่งอาหาร ไปถวายตามวัดต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน นะ บอกให้คนขับรถ ที่เขารับจ้าง ติดต่อที่ร้าน ต้องการอะไร ข้าวผัดก็ดีนะ10 กล่อง 20 กล่อง นะเอาไปส่งวัดนั้นนะไปถวายให้ที แล้วก็ให้คนที่ไปส่งถ่ายรูปส่งมาให้ ในการใส่บาตรของเราก็จะได้ สมบูรณ์ ไม่งั้นเราก็ โอนเงินเข้าวัดนะเป็นค่าภัตตาหาร ในวันแม่แห่งชาติวันนี้นะ วันสำคัญต่างๆนะส่วนมากเราก็จะทำความดีกัน นะความดีในศาสนาก็คือ ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ให้ทานเราอาจจะมีโอกาสน้อย โดยกำลังทรัพย์ก็ดี โดยโอกาสที่เราจะไปก็ดี แต่การสมาทานศีล การภาวนาเนี่ยเราทำเองได้ ฉะนั้นวันนี้นะเชิญชวนญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน ให้สมาทานศีลห้านะเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็ปฏิบัติธรรม นะนั่งสมาธิ5 นาที 10 นาทีแล้วแต่ หรือว่าสวดมนต์ บท2 บท นะเป็นพิเศษในวันนี้ ฟังธรรมะ นะ ถ้าปกติส่วนมากเราก็จะอยู่บ้านกัน ราชการบางแห่ง ก็น่าจะปิดนะวันนี้นะ อันนั้นโอกาสที่เราอยู่บ้าน โดยการที่จะต้องกักตัวอยู่ก็ดีนะโดยการที่ไม่อยากออกไปเสี่ยงข้างนอกก็ดี นะก็ขอให้ญาติโยมนะทุกท่าน นะได้ทำบุญกุศลให้กับตัวเอง อาศัยวันแม่แห่งชาตินะ เราก็ทำบุญให้กับตัวเอง การทำบุญไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา บุญนั้นจะได้กับเราก่อน นะเสร็จแล้วเราก็อุทิศบุญกุศล ให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าพ่อแม่เราอยู่ต่างจังหวัด เราก็โทรไปบอกว่าแม่ครับ แม่ขาวันนี้หนูทำบุญให้แม่นะ หนูได้ใส่บาตรหนูได้โอนเงินไปทำบุญ หนูได้สมาทานศีลหนูได้สวดมนต์หนูได้ฟังธรรมหนูได้นั่งสมาธิ ขอน้อมบุญกุศลให้กับแม่นะ ขอให้แม่อนุโมทนาบุญกับหนูด้วย อันนี้สำหรับคนที่ มีชีวิตอยู่ใกล้กันก็บอกบ้านเดียวกัน หรือชวนกันมา ฟังเทศน์ชวนกันมา นั่งสมาธิชวนกันมา นั่งฟังธรรมก็ยิ่งดี เป็นครอบครัวธรรมะ แต่ของศูนย์ของเรานี่ก็หายห่วงในเรื่องของปฏิบัติ รักษาศีลนี่เราก็ทำของเราได้ นะภาวนานี่เราก็ทำทุกวันอยู่แล้วนะแต่วันนี้ก็เป็นพิเศษ นะฟังเทศจบแล้วก็ปฏิบัติต่ออีกสักสิ่งที่ทุ่มเป็นวันพิเศษ ฉะนั้นตั้งใจนะทำให้ดี อยู่ที่นี่ก็ทำให้เป็นพิเศษ กระตุ้นความเพียรให้เกิดขึ้น นะ อันไหนที่เคยผิดเคยพลาดนะก็ละไว้ ปรับเปลี่ยนจะใหม่วันนี้นะเป็นวันแม่ ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านนะก็ทำบุญอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือให้ทาน นะเป็นเบื้องต้นที่บอกเมื่อกี้นะ โอนเงินนะเข้าบัญชีของวัดต่างๆหรือสั่งให้ คนที่ไปรับของนะเขาเรียกชื่อว่าอะไรตรงนี้ นั่นแหละโทรไปที่ร้านนะ สั่งของแล้วก็ให้ มอเตอร์ไซค์ไปรับนะส่งตามวัดที่เรารู้จักหรือวัดที่ใกล้ชิด ถึงเราจะไม่ออกไปแต่ว่า คนฉลาดเนี่ย หาโอกาสทำได้นะก็เรียกว่าหาหนทางที่จะทำได้ ไม่ปิดกั้นตัวเองว่า วันนี้ยุคโควิดไปวัดไม่ได้เลยไม่ได้ให้ทานอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ ถ้าเรา มีปัญญาเราก็ทำได้อย่างนี้สองแบบนี้แหละ นะโอนเงินเข้าบัญชีของวัดกับ นะสั่งให้ร้านต่างๆทำแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไปส่ง แต่ว่านั่นก็เป็นแค่ทานเนาะอยากให้สูงกว่านั้น ก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้ากัน ใครไม่แต่งหน้าไม่กินข้าววันนี้ก็รักษาศีลแปด แล้วก็อย่าลืมนะทำวัดสวดมนต์นะตามที่เราเคยสวดกัน บทไหนก็ได้ที่เราอยากจะสวด เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ5 นาที10 นาทีตามกำลัง เสร็จแล้วก็อุทิศบุญกุศล แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล สำหรับ ตั้งใจ ที่จะให้กับแม่นะ แม่ผู้มีชีวิตอยู่เราก็บอกนะโดยโทรศัพท์ไปบอกโดยปากเปล่าอยู่บ้านเดียวกัน แม่ที่เสียไปแล้วเราก็ตามจิตน้อมใจอุทิศบุญกุศลไปให้ อันนี้ก็จะเป็นการทำหน้าที่หรือว่าทำประโยชน์ ทั้งตัวเองและก็บุคคลอื่น ตลอดถึงเราจะมีความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็กตเวทีตอบแทนคุณในตัวของมันด้วย ฉะนั้นก็ขอให้สติ เชิญชวน ให้ปฏิบัติธรรม เชิญชวนให้ทำความดี นะตามกำลังของแต่ละคน เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง นะ เพราะฉะนั้นในวันสำคัญเช่นนี้นะ ก็ขอให้ ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็รับสิ่งที่เป็นอกุศลให้น้อยนะข่าวสารต่างๆก็รับให้น้อยนะอย่าไปดูมาก นะดูแล้วทำให้ใจเราเศร้าหมองนะทำให้ใจเราโกรธทำให้ใจเราไม่พอใจ นะ ก็เรียกว่าอกุศลเกิดกับจิต ฉะนั้นการที่จะให้จิตมันอยู่กับกุศล ก็ให้ทำกรรมฐานตามที่เราถนัด นะใครดูลมหายใจก็ดูลมหายใจนะ หายใจเข้าหายใจออกหรือว่าพุทโธพุทโธ ให้จิตมีงานทำพอจิตมีงานทำแล้วมันก็จะไม่คิดในสิ่งที่ไม่ดี ไม่อยากไปดูในสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าไม่ให้จิตมันมีงานทำก็มักจะไปเขาเรียกว่าที่เกาะของจิต อย่างการเราปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะก็มีฐานทั้งสี่เป็นฐานอยู่ พองยุบมีดูพองยุบนี่เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พองยุบไม่มีก็กำหนดนั่งหนอถูกหนอ นั่งหนอก็เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกหนอก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดูเวทนาเจ็บปวดเมื่อยชา เอาจิตไปเกาะไว้ ญาติโยมที่ป่วยอยู่แล้วนะไม่สบายอยู่ที่บ้านนะให้ทำกรรมฐานอย่างนี้นะโยมนะ นั่นก็คือปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเอาจิตไปไว้ตรงนั้นนะกำหนดเบาๆ ปวดก็ปวดเนาะปวดเนาะ ประการแรกเราก็จะได้สมาธิ จิตจดจ่ออยู่กับอาการของอาการปวด นั่นแหละคณิกะสมาธิแต่ละขณะแต่ละขณะ นะประการที่สอง เราก็จะได้รู้ว่ากายของเรานี้นะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ยอมรับ นะพอยอมรับแล้วมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ รักษาไปตามอาการ นะดีไม่ดีก็แล้วแต่เขา เมื่อกินยาแล้วนะเขาจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่มีตัณหาเป็นเครื่องนำหน้าว่าจะต้องหายเป็นต้นนะ แล้วก็จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตที่คิดออกไปเรื่องราวต่างๆคิดออกไปเมื่อไหร่เราก็มีหน้าที่กำหนดดูรู้ตามนะ ไม่ใช่ตามเรื่องราวนะโยมนะ ตามจิตที่คิด คิดเนาะคิดเนาะจนความคิดเขาดับ ดับแล้วก็กลับมาที่ฐานเดิม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานส่วนมากในหมวดของเราก็เป็นหมวดอายตนะปภะ การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัส กับหมวดนิวรณปภะ หมวดของนิวรณ์ กามฉันทนิวรณ์ ความชอบใจพอใจพยาปาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์เป็นต้นนะนี่ก็ให้เรากำหนด ถ้าใจเราอยู่กับอารมณ์พวกนี้แล้วนะจิตมันก็จะไม่ซ่านออกไปในอกุศล ฉะนั้นมหาสติปัฏฐานสูตรหรือว่าสติปัฏฐานที่เราปฏิบัติธรรมนี้เนี่ย มันจะทำให้จิตเราบริสุทธิ์ฉะนั้นอานิสงส์ข้อแรก ของมหาสติปัฏฐานท่านบอกว่าสัตตานังวิสุทธิยาเพื่อความบริสุทธิ์แห่งจิตของสัตว์ทั้งหลาย อันนี้เราจะได้เป็นข้อแรกนะ ฉะนั้นสรุปแล้วก็วันนี้นะมาให้สติตอนเช้านะ ญาติโยมที่นี่แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านหนึ่งก็ให้ตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดได้แค่ไหนก็แค่นั้น ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านมีโอกาสนะให้ทานก็ให้ทานตามที่บอก มีโอกาสสมาทานศีลห้าก็สมาทานศีลมีโอกาสที่จะฟังธรรม มีโอกาสที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ขอให้ทำนะเสร็จแล้วก็ยกยอด สุดท้ายก็น้อมจิตนะถวายเป็นพระราชกุศลแก่ นะพระบรมราชินีนาถองค์ก่อนโน้นนะ ตอนนี้ท่านก็ยังมีพระชนอยู่นะเราก็น้อมบุญกุศลนี้ไปทุกที่ก็จะทำเหมือนกัน ก็ขอให้สติเพียงแค่นี้เนาะ ต่อไปก็ให้ทุกท่านนะ ค่อยๆคลายสมาธิออกจากสมาทาน กำหนดที่ใจก่อนอยากพักเนาะอยากพักเนาะหลับตาไว้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆนะ ขยับมือทีละหน่อยนะจากนั้นก็ค่อยๆลุก ขยับตัวเพื่อจะกราบสติปัฏฐานด้วยสตินะไปทานข้าวไปอะไรก็ทำให้เป็นพิเศษนะวันนี้นะ